สวัสดีค่ะ
Pavilion.
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งนำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ เป็นแบบทดสอบนะคะที่เราจะสอบกลางภาคในสัปดาห์หน้านะคะ เอามาให้เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ เด็กๆมาดูนะคะแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่1ครูกุ้งถามว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะก42ตัว ข43ตัว ค44ตัว พยัญชนะไทยก็คือกไก่ถึงฮนกฮูกนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว ที่เด็กๆท่องที่เด็กๆอ่านอยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ มันมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใครทราบลองตอบดูนะคะ อ่ะทีนี้ครูกุ้งจะเฉลย คำตอบของครูกุ้งจะตรงกับคำตอบของใครบ้างมาดูกัน ครูกุ้งตอบข้อคอควายนะคะ44ตัว ใครตอบถูกบ้างเอ่ยนะคะ ใครตอบถูกหมายความว่ามีความจำเป็นเลิศนะคะ พยัญชนะไทยมีอยู่44ตัว แต่มีอยู่พยัญชนะไทยมีอยู่2ตัวที่เขาเลิกใช้แล้ว คือคอคนกับ ขอขวดนะคะไม่ใช้แล้ว เพราะฉะนั้นที่ใช้อยู่มีเพียงแค่42ตัวนะคะ แต่รวมทั้งหมดแล้วพยัญชนะไทยมีอยู่44ตัวค่ะ ข้อที่2งาดีอ่านว่าอย่างไร นะคะ เด็กๆมาดูตัวเลือกนะคะ ข้อกอไก่ อ่านว่ามาดี ข้อขอไข่อ่านว่าตาดี คอควายอ่านว่างาดี เด็กๆเลือกข้อไหนคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะเฉลยให้นะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ ใครตอบไม่ได้นี่โอ้โหน่าเสียใจมาก ข้อนี้ตอบข้อ คอควายนะคะ อ่านว่างาดี ข้อที่3คำในข้อใดเมื่อนำมาเติมต่อคำว่าปู แล้วทำให้มีความหมาย ก ขา ขอ นา คอ ตา นะคะ เด็กๆทำยังไงคะ เด็กๆลองเอาตัวเลือกแต่ละ ข้อนะคะ ลองไปเติมต่อจากคำว่าปู ลองเอาคำว่าขาไปเติม ปู ขา ต่อไปคำว่านา ปู นา ต่อไปคำว่าตา ปู ตา เด็กๆลองเปรียบเทียบดู3คำนี้คำไหนที่เอาไปเติมแล้วมีใจความ สมบูรณ์ที่สุด นะคะให้เด็กๆเลือกข้อนั้นนะคะข้อนี้เราต้องเลือกคำว่า นานะคะข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ข้อที่4สระอีเป็นสระเสียงใดนะคะ ก เสียงยาว ขอเสียงสั้น คอเสียงสูงนะคะ ครูคงเคยอธิบายตั้งแต่แรกแล้วว่าสระในภาษาไทยแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ คืออะไรบ้างสระเสียงสั้นสระเสียงยาวเป็น2ชนิดเท่านั้นส่วนในนี้ตัวเลือกสระเสียงสูงจะไม่มีนะคะไม่มีสระเสียงสูงนะ เพราะฉะนั้นข้อคอควายนี่เราตัดทิ้งไปเลยเราจะไม่เอามาเป็นตัวเลือกนะคะเพราะฉะนั้นเราเอามาเป็นตัวเลือกคือสระเสียงยาวกับสระเสียงสั้น เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงเราจะรู้ว่าสระอีเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว เราต้องออกเสียงนะคะเราต้องฝึกออกเสียงดูนะคะเด็กๆออกเสียงตามครูกุ้งนะ อี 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 เด็กๆลองเปรียบเทียบสระสองตัวนี้นะคะมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง และเด็กๆทราบหรือยังว่าสระอีเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวนะคะ ข้อนี้ตอบง่ายมากสระอีเป็นสระเสียงยาวเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลือกข้อกอไก่ นะคะ เด็กๆมาดูข้อที่5นะคะมีคำที่กำหนดให้นะคะเด็กๆดูคำที่กำหนดให้เมื่อเติมสระเอลงไปข้างหน้าขอไข่ไม้โท จะได้คำว่าอะไรนะคะเด็กๆต้องดูคำที่เขากำหนดให้ก่อน แล้วถ้าเติมสระเอลงไปนะคะมันจะได้คำว่าอะไร ก คำว่าจะรอเข้ ขอ คำว่าจระเข้ คอ คำว่าจะระเข้นะคะเด็กๆลองดูนะคะ ว่าถ้าเติมสระเอลงไปแล้วจะได้คำว่าอะไรเด็กๆลองอ่านดูนะคะ ลองเขียนเติมลงไปก็ได้ค่ะแล้วลองอ่านดูนะคะว่าจะอ่านได้คำว่าอะไร ข้อนี้ ตอบข้อ ขอไข่นะคะอ่านว่าจระเข้นะคะ ต่อไปข้อที่6นะคะมีคำให้ลูกจุดจุดจุดมวมม้าและวแหวน เมื่อเติมสระแอข้างหน้ามอม้าวอแหวน จะได้คำว่าอะไรนะคะ ก คำว่าลูกแมว ขอคำว่าลูกแก้ว คอคำว่าลูกแล้วนะคะ เด็กๆในข้อนี้ถ้าเติมสระแอลงไปแล้วคำนี้จะอ่านคำว่าอะไรนะคะ คำตอบคือ ลูกแมวนะคะข้อกอไก่เติมสระแอลงไปแล้วอ่านว่าลูกแมวนะคะ ต่อไปข้อที่7คำในข้อใดผสมด้วยสระเสียงเดียวกับคำว่าแถว เด็กๆต้องมาดูก่อนว่าคำว่าแถวเนี่ยผสมด้วยสระอะไรนะคะ ถอแอวอแถวนะคะ คำว่าแถวผสมด้วยสระแอ ตอนนี้เด็กๆก็ต้องมาดูตัวเลือก ว่าตัวเลือกในข้อใดนะคะที่ผสมด้วยสระแอนะคะ มาดูข้อกอไก่ มีดมออีดอมีดมีดผสมด้วยสระอี ขอ แมวมอแอวอแมวคำว่าแมวผสมด้วยสระ แอ ข้อคอควายยอโอนอโยนคำว่าโยนผสมด้วยสระโอเพราะฉะนั้น คำตอบของข้อนี้คือคำว่า แมวนั่นเองนะคะตอบข้อขอไข่ เด็กๆมาดูข้อที่8นะคะคำในข้อใดต่างจากพวกนะคะก แยก ขอ กลาง คอ แข่งนะคะและเด็กๆมาย้อนดูคำถามนะคะมาดูโจทย์ต่างจากพวกต่างจากพวกคืออะไร เรามาดูก คำว่าแยก คำว่าแยกยอแอกอแยกผสมด้วยสระแอ นะคะขอไข่คำว่ากลาง กลอางอกลางคำว่ากลางผสมด้วยสระ อานะคะคอควายคำว่าแข่ง ขอแองอแข่งไม่เอกแข่งผสมด้วยสระแอนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลือก3ตัวเลือกนี้มีคำที่ผสมด้วยสระแอ2คำมีคำที่ผสมด้วยสระอา1คำเพราะฉะนั้นโจทย์เขาให้หา คำที่ต่างจากพวกคำที่ไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือนพวกก็คือ ข้อขอไข่นะคะคือคำว่ากลางที่ผสมด้วยสระ อานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 สัตว์ในข้อใด มีงวง สัตว์ในข้อใดมีงวง โอ้ข้อนี้ง่ายมากก สุนัข ขอ ลิง คอ ช้าง ข้อนี้ตอบโดยที่ไม่ต้องคิดเลยคือข้อคอควายช้างนั่นเองนะคะ ข้อ 10 คำในข้อใดประสมด้วยสระเสียงสั้น ก หมี ขอ ปิดมิด คอ ก่อน เด็กๆต้องมาดูนะคะโจทย์เขาบอกว่า ให้หาคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น ก หมี หอมออีหมี สระอีเป็นสระเสียงยาว ขอ ปิดมิด สระอิเป็นสระเสียงสั้น คอควายก่อน สระอเป็นสระเสียงยาวนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูตัวเลือก3ตัวเลือกนี้นะคะจะมีสระเสียงยาวอยู่2ข้อและมีสระเสียงสั้นอยู่เพียงแค่ข้อเดียวนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องตอบข้อขอไข่ ปิดมิดนะคะเป็นสระเสียงสั้น ข้อ 11 คำในข้อใดประสมด้วยสระอ คำในข้อใดประสมด้วยสระอ ก ยิ้มแย้ม ขอ ข้าวโพด คอ เกสร เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมาไล่ดูนะคะว่า คำในแต่ละตัวเลือกนะคะ แต่ละข้อผสมด้วยสระอะไรบ้าง มาดูข้อกอไก่คำว่ายิ้มแย้มผสมด้วยสระอิแล้วก็สระแอนะคะ ขอไข่ ข้าวโพด เป็นคำที่ผสมด้วยสระอาแล้วก็สระโอนะคะ คอควาย เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอ แล้วก็สระ อนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์เขาบอกว่าคำในข้อใดผสมด้วยสระอเพราะฉะนั้นในข้อนี้จะต้องตอบข้อคอควายนะคะเด็กๆมาดูเด็กๆอาจจะบอกว่า คำว่าเกสรผสมด้วยสระเออย่างเดียวไม่ใช่นะคะมันแยกเป็นสองพยางค์นะคะส่วนคำว่าสอนผสมด้วยสระอแต่ทำไมถึงไม่มีออ่าง ครูกุ้งเคยบอกแล้วว่าคำที่ผสมด้วยสระอถ้าหากมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะจะลดรูปของออ่างลงจะลดรูปของสระอลงจะเหลือเพียงแค่ตัวรอเรือเพียงแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นรอเรือตัวนี้จะเป็นทั้งตัวสะกดและก็เป็นทั้งสระอด้วยนะคะยกเว้น ตัวรอเรือเพียงแค่ตัวเดียวนะคะสำหรับสระอเพราะฉะนั้นข้อ11ตอบคำว่าเกสรเป็นคำที่ผสมด้วยสระอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูกุ้งอยากจะฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะโชคดีในการทำข้อสอบนะคะทำข้อสอบอย่างมีสติรอบคอบนะคะ อ่านทุกคำอย่าอ่านข้ามอย่าอ่านเพิ่มคำนะคะถ้าเด็กๆอ่านข้ามคำนะคะคำตอบของเด็กๆก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะอ่านโจทย์ให้เข้าใจอ่านตัวเลือกให้เข้าใจแล้วก็ตัดตัวเลือกออกทีละข้อทีละข้อ จนให้เหลือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ โชคดีนะคะและมีความสุขในการทำข้อสอบไปแล้วนะคะบ๊ายบาย